ไม่ต้องหุบสิ อยู่อย่างเดิม
ดังก๊อบแล้วกระดูก
ข้างนั้นมันคลายเยอะแล้ว
นั่นกับว่าสปอนเซอร์กินก่อนเถอะนมก็ได้ แกหิวก่อน
เงียบนะแม่เนาะร้านค้าเนาะ
เงียบ เขาขายก็ดีไหมลงเหนือ
ร้านพี่ปูขายดีร้านพี่เทียนก็ขายดี อยู่ติดทาง
แล้วก็มันกลุ่มบ้านใหญ่อะเนาะ ที่นี่มีตั้งหลายร้าน เป็นหนี้แล้วก็ย้ายไปหาร้านอื่น
คนมันเยอะแม่หมู่บ้านหนูว่าคนมันเยอะ คนเยอะ
นี่หมู่บ้านคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
มีตั้ง
ร้านค้ามันเยอะ
สามสี่ร้านใหญ่ๆก็ขายได้ กี่ร้านล่ะเฮียแดง เฮียแดง เฮียรอง ใหญ่ๆนะ ร้านอนานีแล้วก็ร้านพี่เตี้ยแล้วก็ร้านพี่เทียนร้านพี่ภูหกร้านอ่ะขายดีหมดทุกร้านเนี่ย เขาก็ขายดีขายได้ คนหน่อยแม่ จด เอาเท่าที่ทนได้ ทนไม่ไหวก็บอก ถ้าหน้าขาเบาเราก็จะเดินขาเบา
วันนี้ส่งพาวัดไหน
วัดไหนไม่รู้วันที่สิบหก วัดวัดไอ้นั่นหรือเปล่า
วัดสโมสรส่งไปสามทีส่งไปยัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องสาวนะ ขอบคุณ ขอบคุณป้า ป้าตาลเพชร ทักทายเพื่อนๆรอบห้อง น้องคนสวย <laughs> น้อง น้องซาร่า พี่น้องต้องไปกลับไปไลฟ์สดสะสม กลับไปหาน้องซาร่าเหมือนเดิมเนาะ เห็นแล้วอยาก อยากให้นวดจัง <laughs> คุณยายผ่าเข่ามามาข้างหนึ่งแล้วค่ะ คุณยายผ่าเข่ามาข้างหนึ่งแล้วเนาะ แต่เหลืออีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ผ่า ปวด ปวดจ้ะ สงกรานต์ไม่ให้เที่ยวเลยเนี่ย โทรตามอยู่เนี่ย <laughs> ยายบอกแย่แล้วแย่แล้ว มานวดให้หน่อย <laughs> ต้องมานะ เดี๋ยวพี่นงไลฟ์ครึ่งชั่วโมงยืนยันตัวตนนะ ซาลา สวัสดีน้องซาลาคนสวย น้องซาร่าไลฟ์หลับ <laughs> ตอนน้องซาร่าไม่หลับ เราหลับ พอน้องซาร่านอน เราตื่น <laughs> ซาร่าไลฟ์หลับ <laughs> ซาร่าสายาไลฟ์หลับ ยืนยันตัวตนไปก่อนเนาะ ตอนนี้เข้าไปลบคลิป คลิปยาวหมดทุกอันเลย